สวัสดีครับพบกับเฮียเข้มเต็มข้อที่เด็ดเฮียเข้ม 6 คู่วันนี้จะมาวิเคราะห์เจาะเกมการแข่งขันฟุตบอลที่เตะกันในคืนวันเสาร์ที่ 17 มกราคม 2569 ไปกันครับ คู่แรกบิ๊กแมตช์เมืองแมนเชสเตอร์เตะกันในเวลา 1 ทุ่ม 30 นาทีเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ 7 เปิดบ้านรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ 2 เงื่อนไขอยู่ที่ผู้มาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ 0.75 เจ้าบ้านแมนยูประเดิมโค้ชใหม่คาริกคุมทีมนัดแรกเจอศึกหนักต้อนรับการมาเยือนเป๊ป กวาร์ดิโอลาแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งฟอร์มกำลังแรงคาดการเกมนี้แมนยูพลิกชนะเหียเข้มเต็มข้อล่อไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บชัยชนะแน่นอนทายสกอร์ไว้ที่3-1 คู่ที่ 2 เตะกันเวลา 4 ทุ่มตรงหงแดงลิเวอร์พูลทีมอันดับ 4 เปิดบ้านรับการมาเยือนบาร์นสลีย์ทีมอันดับ 19 เงื่อนไขอยู่ที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูล 2.0 คาดการเกมนี้หงแดงลิเวอร์พูลไม่พลาดเก็บชัยชนะเหียเข้มเต็มข้อล่อไปที่หงแดงลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะแน่นอนทายสกอร์ไว้ที่4-0 คู่ที่ 3 เตะกันในเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีเจ้าบ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมอันดับ 17 เปิดบ้านรับการมาเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอลจ่าฝูงของตารางเงื่อนไขอยู่ที่ผู้มาเยือนอาร์เซนอล 1.0 คาดการเกมนี้อาร์เซนอลไม่ปล่อยให้แต้มหลุดมือแน่นอนเหียเข้มเต็มข้อล่อไปที่อาร์เซนอลเก็บชัยชนะแน่นอนทายสกอร์ไว้ที่3-0 คู่ที่ 4 ไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันเตะกันในเวลาเที่ยงคืน 30 นาที RB ไลป์ซิกทีมอันดับ 3 ของตารางเปิดบ้านรับการมาเยือนจ่าฝูงบาเยิร์นมิวนิกเงื่อนไขอยู่ที่ผู้มาเยือนบาเยิร์นมิวนิก 1.0 เกมนี้คาดการบาเยิร์นมิวนิกไม่พลาดเก็บ 3 แต้มแน่นอนเหียเข้มเต็มข้อล่อไปที่บาเยิร์นมิวนิกเก็บชัยชนะแน่นอนทายสกอร์ไว้ที่3-1 คู่ที่ 5 ไปกันที่กัลโชเซเรียอาอิตาลีเตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงเจ้าบ้านอูดินิเซ่ทีมอันดับ 10 เปิดบ้านรับการมาเยือนอินเตอร์มิลานจ่าฝูงของตารางคะแนนในกัลโชเซเรียอาเงื่อนไขอยู่ที่อินเตอร์มิลานผู้มาเยือน 1.25 เกมนี้อินเตอร์มิลานไม่ปล่อยให้แต้มหลุดมือแน่นอนเก็บ 3 แต้มสบายเหียเข้มเต็มข้อล่อไปที่อินเตอร์มิลานเก็บชัยชนะแน่นอนทายสกอร์ไว้ที่3-0 คู่ที่ 6 ไปกันที่ลาลิก้าสเปนเตะกันในเวลา 2 ทุ่มตรงเรอัลมาดริดทีมอันดับ 2 เปิดบ้านรับการมาเยือนเลบาเต้ทีมอันดับ 19 เงื่อนไขอยู่ที่เจ้าบ้านเรอัลมาดริด 2.25 ทางด้านเรอัลมาดริดเพิ่งปลดโค้ชอย่างซาบี้อลองโซไปทำให้ทีมยังคงหาโมเมนตัมไม่ได้เกมล่าสุดแพ้ไป2-3 คาดการเกมนี้ยังหาชัยชนะไม่เจอเหียเข้มเต็มข้อล่อไปที่เลบันเต้เก็บชัยชนะแน่นอนทายสกอร์ไว้ที่1-0 ที่เด็ดเฮียเข้มจบไปแล้วแล้วพบกับเฮียเข้มเต็มข้อได้ใหม่สวัสดีครับ